เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดดวงมังกรนั่นเอง
โอ้โห เปิดดวงมังกร
ใช่
เดินดวงมังกรในดวงชะตา
ถูกต้อง
วันนี้เรามาด้วยแบบโอ้โห สีสัน สีสันเยอะมากเลยเนาะ นี่คุณอายสีแดงเลยมาตั้งใจรับพลังงานอะไร
ความเป็นมงคลค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดดวงมังกรนั่นเอง
โอ้โห เปิดดวงมังกร
ใช่
เดินดวงมังกรในดวงชะตาแต่ของคุณอายเนี่ย
ถูกต้อง
เสื้อสีแดงยังแพ้แรงฤทธิ์แบบทุกสี ทุกสีแบบนี้คือคือกะว่าเอาทุกให้ครบทุกสีเลยเพราะเป็นสีมงคลทุกอย่างเลยแล้วเราก็มาเพื่อจะเปิดรับพลังงานดีๆ
<laughs>
วันนี้เราเราเราก็พยายามใส่ที่แบบเป็นสีสันมาเลย
อืม
เพราะว่าจะให้ดวงแบบเฮงๆ
ถูกต้อง
ใช่ สู้ไม่ได้แล้ว อาจารย์อายสู้ไม่ได้แล้ว <laughs> อ่า
เป็นไรค่ะ เราเปิดด้วยสีแดงก็คือรับพลังงานดีพลัง่งานมงคลนะคะเนี่ย
ใช ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
นะคะ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพใกล้ๆเลยนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ
ใช่ไม่เกินสองชั่วโมงนะขับรถมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่
มาที่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนนะคะ อุทยานเจ้าแม่กวนอิมวัดบุตรดา
เจ้าแม่กวนอิมอุทยานเจ้าแม่กวนอิมใช่วัดบุตรดา
อืม
วัดบุตรดานะแต่ว่าวันนี้ที่บอกอะว่าก็คือเราอยากจะมาเดินพลังงานมงคลในเรื่องของการเปิดดวงชะตาเกี่ยวกับรับพลังงานมังกร
อืม
อ่าทีนี้อ่าเราจะต้องบอกก่อนว่าอธิบายกันก่อนว่าเอ๊ะพลังงานมังกรคืออะไรเดินดวงชะตามังกรของตัวเราอะเพื่ออะไรเพราะว่าปกติแล้วบุคคลทุกบุคคลเนี่ยจะมีพลังงานหยินหยางคู่ประกอบในกายสมดุลเป็นเรื่องปกติทีนี้บางคนน่ะจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมบางบางบางท่านแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยเอ๊ะทำไมปีนี้เราดวงรู้สึกดวงตกจังเลยหรือหรือเป็นลักษณะเอ๊ะทำอะไรไม่ขึ้นสักทีบางคนเนี่ยเป็นดวงชงในดวงชะตาอยู่พอดี
อืม อืม
หรือบางคนน่ะเป็นการรับพลังงานต่างๆอย่างบางคนนะไปเอ่ออย่างเช่นบางคนไปเดินทางแต่ละที่แล้วไปเก็บเกี่ยวพลังงานลบพลังงานอะไรมาหรือบางคนไปที่อ่างานศพเอ่ยอะไรเอ่ยที่ที่เป็นพลังงานที่ไม่ได้เปิดมากเท่าไหร่เนาะมันก็อาจจะมีอะไรตามมาบ้างพอคราวนี้เรากลับมาทำงานตามปกติกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงเนี้ยงานเรา
อ่า อืม
drop ลงแย่ลงอ่ะทีนี้เหมือนกันเวลาคนเรามีหยินกับหยางคู่กันเนี่ยเมื่อพลังงานหยางเยอะกว่าพลังงานเปิดอ่ะพอมันไม่สมดุลบางส่วนมันก็จะมีบ้างล้าบางส่วนเหนื่อยบางส่วนแต่ถ้าเราปรับพลังงานหยินกับพลังงานหยางมาให้ครบวงจรเนี่ยสมดุลซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะทำให้ดวงชะตาเราเปิดมากขึ้นแต่วันนี้แต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเอ่อมารับดวงชะตามารับเปิดทางของพลังงานหยางโดยเฉพาะที่เรียกว่ามังกร
อืม อืม
มังกรเนี่ยจะเป็นการเปิดพลังงานหยางในการสมดุลพลังงานในตัวเพราะฉะนั้นบางคนที่ดวงตกหรือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะหนักๆอยู่ช่วงนี้ก็สามารถมาเปิดรับพลังงานตรงนี้ได้
อืม
อ๋อ
แล้วจะทำให้เราดุขึ้นไหมคะ
ดุขึ้นไหม ก็ถ้าเกิดเอ่อเราเรารู้สึกว่ามันมันดูตึงๆไปนิดนึงใช่ไหมมันก็อาจจะมีบ้างอย่างเช่นบางคนเนี่ยเอ่อมีแบบความแบบขึงขังในตัวอยู่แล้ว
อ่าเป็นคนดุอยู่แล้ว
ใช่พอรับพลังงานอย่างเยอะเยอะเยอะเกินเกินเกิน limit ของตัวเองที่รับได้คือเป็นคนที่สมดุลแบบทำตลอดเวลาก็อาจจะมีความดุมีความแบบตั้งใจเยอะเกินไปบ้างเป็นเรื่องปกติแต่การรักษาสมดุลตรงนี้คือการใช้สติ
อืม
ใช้สติเพราะว่าทุกอย่างแหละในร่างกายเราพอมีจิตสมาธิต่างๆมันก็เกิดด้วยพลังงานต่างๆมันสามารถที่จะควบคุมด้วยสติปัญญาของตนเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะรับพลังงานเยอะไปแล้วเรารู้สึกว่า เราเป็นคนตั้งอกตั้งใจเยอะจนกระทั่งว่าดูเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจนเกินไปอ่ะเราก็มาควบคุมสติเท่านั้นเอง
อืม หรือเป็นการที่นั่งสมาธิควบคู่
ใช่ได้เลย
อืม
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ไปค่ะ
เราพร้อมพร้อมแบบพร้อมมากๆแล้วอ่ะเออไปไปดูกันนะไปดูกันค่ะ
ในจุดแรกนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามาในศาลเจ้าจีนทุกๆที่นะคะ สิ่งแรกที่เรา ต้องทำเลยก็คือการไหว้เทพเทวดาฟ้าดินนะคะ เพื่อเปิดทางให้
ใช่ ที่ต้องลืมไม่ได้
ใช่ลืมไม่ได้เลย เพราะเปิดทางให้คำขอพรของเราที่เราจะตั้งใจขอในวันเนี้ยเกิดความสำเร็จ
ใช่
นะว่าเราเนี่ย จะขอพรเกี่ยวกับด้านอะไรกับพระองค์ใดนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดินทุกพระองค์เนี่ยเปิดทางให้กับเรา
อืม ใช่แล้ววันนี้วันนี้เรามาเนี่ยตรงศาลเจ้านี่นะองค์ประธานคือพระโพธิสัตว์กวนอิมแต่วันเนี้ย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอพรเปิดทางกับฟ้าดินก่อน นะ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ซึ่งในการไหว้ฟ้าดินนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ที่อยู่อาศัยของเราในปัจจุบันนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการอธิษฐานจิตขอ บารมีเทพเทวดาฟ้าดินทุกพระองค์นะคะ และเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาสถานที่นี้นะคะ เปิดทางให้กับตัวของข้าพเจ้าได้ทำการไหว้ขอพรจากองค์ เทพมังกรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ เพื่อเปิดทางให้คำขอพรที่เราต้องการขอในวันนี้เกิดความสำเร็จสมหวังตามที่เราตั้งใจไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตรงจุดที่ไหว้อาม่ากวนอิมเราก็ต้องไหว้องค์ประธานก่อนใช่ไหมก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่เดี๋ยวเข้าเข้าเข้าไปดูกัน
ในการไหว้สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ สำคัญเลยก็คือสุขภาพแข็งแรง อ่า เมื่อไหร่ที่เรา
อ๋อ เกี่ยวกับสุขภาพแข็งแรงให้เกี่ยว่กับสุขภาพแข็งแรง
ใช
อืม
ใช่ เมื่อไหร่ที่ก่อนที่เราจะทำการค้าต่างๆ ทำธุรกิจต่างๆนะคะ หรือว่าการเรียนต่างๆ สุขภาพสำคัญที่สุดเมื่อมาถึงปุ๊บ
อ๋อไม่ว่าทำอะไรก็ตาม
ใช่ เมื่อมาถึงนะคะ
ใช่
ก็มาทำการไหว้สักการะนะคะ บอกกล่าวชื่อวันเดือนปีเกิดเหมือนกัน
อืม
ที่เนี่ยจะมีวิธีการไหว้สักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าแนะนำเลยเนี่ย เมื่อเรามาถึงปุ๊บ ขอเกี่ยวกับด้านสุขภาพ
อืม
จะส่งผลแล้วก็เปิดทางได้ดี
อืม
นะคะเพราะว่าเรามาเพื่อทำการปรับพลังงานต่างๆในดวงชะตานะคะ อันดับแรกที่สำคัญก็คือด้านสุขภาพ อืม นะที่
แต่วันนี้เราเอาเอาเรื่องของพลังงานให้ให้กายสังขารดีก็ต้องขออาม่าเรื่องสุขภาพอะให้เป็นที่เรียบร้อ่ย
ใช
ใช่มันก็จะดีกับดวงชะตา
ใช่
อ่ะอันนี้ก็ต้องขอเปิดทางกับอาม่ากวนอิมด้วยก่อน
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราค่อยไปรับพลังงานบวกอีกทีนึงใช่ไหมรับพลังงานมังกรอีกทีนึงตรงนี้ก็จะมีบทสวดอาม่านะถ้าท่านใดสวดได้สามจบก็จะดี
อืม อืม
นะใช่
โอเค
อืมมาต่อเลย
เริ่มเลยนะคะ
คนนี้เขาแซงไปแล้วอ่ะเขาแซงไว้ <laughs> เขาแซงไปแล้วต้องใช้ธูปกี่ดอกเอ่ยเก้าดอกใช่ไหมเก้าดอกอ๋อขอบคุณมากค่ะเก้าดอกธูปเก้าดอก
เก้าดอก เป็นค่ะ เงียบสงบดีนะคะ บรรยากาศ
หมายถึงเราหมายถึงเรา
ลมพัด
เราเราเงียบสงบหรือว่า
<laughs>
ข้างๆ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างใช่ไหมแล้วข้างๆสงบเราก็ต้องสงบไปด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสวดบทสรรเสริญองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ จะมีบทสวดอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ ด้วยการจุดธูปเก้าดอกนะคะ เมื่อเราอธิษฐานบทสวดเรียบร้อยนะคะ ก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ขอพรนะคะ แนะนำว่าเวลาที่เราขอก็ขอสักหนึ่งเรื่อง
ใช่ ใช่วันนี้อย่างอย่างอย่างเราเองเนี่ยเราขอเรื่องสุขภาพพลานามัยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแต่เราพูดอีกหนึ่งอย่างวันนี้นะเพราะว่าเราตั้งใจจะมารับพลังงานบวกรับพลังงานดีจากองค์เทพมังกรก็เลยบอกอ่าโพธิสัตว์ว่าอ่าขอขอขอท่านว่าอ่าข้าพเจ้านะขอเปิดทางแก่พระโพธิสัตว์กวนอิมให้ข้าพเจ้าได้สามารถรับพลังงานดีจากองค์เทพมังกรได้วันนี้โดยสมบูรณ์
โดยเฉพาะอืม อืม อืม
นะพูดแบบนี้เลยวันนี้ใช่หลังจากที่เราขอเรื่องสุขภาพกันเรียบร้อยแล้วเราก็พูดคำนี้เลยเพื่อเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปรับพลังงานบวกพลังงานดีจากเทพมังกรใช่นะได้ขอไหมเมื่อกี้
อืม เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยไปอ่ะและสังเกตให้สังเกตนะอืมกระถางมังกรเนี่ยคือเป็นลักษณะของจิตที่เป็นลักษณะของคุมพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลาและเป็นลักษณะของการที่อะไรก็ตามมามามาเขาเรียกว่าอะไรมาประดังอยู่ตรงเนี้ยเป็นลักษณะของพลังงานบวกหมดเลยแต่พลังงานลบเนี่ยจะเข้าไม่ได้แม้แต่นิดเดียวที่สุดนะเพราะเป็นลักษณะของพลังงานมังกรเนี่ยปิดบังไว้ให้หมดที่สุดเพราะฉะนั้นกระถางมันนี้ต้องพูดเลยว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะอ่ะเกวูเกมปฏิเซนจิสึ
อืม อืม
จุดสำคัญจริงๆเหมือนเหมือนวัยนะจริงๆเรารับพลังงานมาเต็มแล้ว ตอนเนี้ย เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการขอบารมีจาก องค์เทพมังกร
อืม
เพื่อให้เปิดทางดวงชะตาของเราคือเราจะบอกว่าจริงๆนะในเรื่องของการที่จะขอพลังงานบวกกับองค์เทพมังกรเนี่ยถ้าใครมาต้นปีได้อะให้ขอตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วขอยาวไปจนถึงปลายปีเลย
อืม
แต่อย่างอย่างตอนเนี้ยเข้าปีหกเจ็ดเนี่ยกลางปีแล้วไม่เป็นไรใครที่ยังไม่ได้ขอก็มาขอเลยมาขอพลังมาขอบารมีมาขอจากองค์มังกรเนี่ยตัวซึ่งเท่ากับว่า พลังงานบวกของเราจะเปิดมากขึ้นเท่านั้นเองเพื่อให้อย่างน้อยๆอ่ะดวงชะตาก็อาจจะจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงปลายปีเลยแล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ใช่
ใช่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
ต้องต
กันเลยทีนี้เราเราก็จะมามาขอพรขอพลังงานบวกกับเทพมังกรตรงนี้เขาบอกว่าเอ่อเป็นอาจารย์เทียนเล้งนะคะเป็นเทพเจ้ามังกรนั่นเองเท่ากับว่าตรงเนี้ยเวลาเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอ่ะเวลาเราจะเปิดรับพลังงานอ่ะให้ให้เรากางมือแบบนี้เป็นการรับพลังงานสมดุลเวลาพลังงานวิ่งเข้าอ่ะเขาจะวิ่งเข้าที่ฝ่ามือซะส่วนใหญ่ นะแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานองค์เทพมังกรเปิดทางดวงชะตาให้แก่ตัวข้าพเจ้ารับพลังงานบวกรับพลังงานดีขององค์เทพมังกรเพื่อมาสถิตในกายสังขารของข้าพเจ้าเพื่อให้เทพเจ้ามังกรเปิดทางดวงชะตาของตัวข้าพเจ้าทั้งการงานการเงินทรัพย์สมบัติ โชคลาภมั่นคง กิจการการงานมั่นคงสุขภาพแข็งแรงนะเป็นการเปิดทางตรงนี้แล้วก็ตั้งสมาธิให้ดีแล้วก็ขอพร แล้วค่อยๆเอาเข้าหน้าผาก มาตรงหน้านะ ไปถึงตรงหน้าอก แล้วเอาเข้าหน้าอก ตบสามครั้ง และพูดว่าเฮงเฮงเฮงจิซื่อหมอเกียนฝานซึน
เฮงเฮงเฮง
เสียเสียปานป่ะอ่าทำอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดสามครั้งเลย เฮงเฮงเฮงจิซื่อหมอปัวที่ซื่อหมอเกิด
เฮงเฮงเฮง
อ่ะ เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮง
นะอันนี้เป็นลักษณะของการเปิดรับพลังงานดีๆใครทำก็ให้มีสมาธินิดนึงบางคนทำเฮงเฮงเฮงอย่าขำนะไม่เอา
<laughs>
<laughs> อ่ะก็พยายามตั้งจิตให้มีสมาธิแล้วก็เปิดรับพลังงานเพราะจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เปิดพลังงานมากที่สุดแล้วนะแต่ที่นี่มีเคล็ดลับอยู่นิดนึงเขาบอกว่าถ้าเกิดใครขอพรแล้วอยากรู้ว่าสมหวังหรือเปล่าให้โยนเหรียญเข้าไปตรง
อืม ถ้วยเล็กๆใช่ค่ะ
ถ้วยเล็กๆใช่ไหม ถ้วยเล็กๆตรงนั้นก็จะมีเขียนแล้วอ่ะขอพรเรื่องเงินทองขอพรเรื่องโชคลาภขอพรเรื่องการงานอ่ะใครอยากสำเร็จเรื่องอะไรก็โยนเข้าไปในนั้นแล้วมาดูกันว่าถ้าลงเนี่ยคือสำเร็จ
อืม
อุ๊ย
สามารถโยนได้ไม่เกินสามครั้งนะคะ
อ่าใช่เป็นการขอพรก็คือเป็นกุศโลบายนะอย่างน้อยก็ทำให้เรามีสมาธินิดหนึ่ง
เรา ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามา
<laughs> เราก็เตรียมเตรียมเหรียญมาเรียบร้อยแล้ว
ลองกัน
มีเหรียญ เอาแล้วนะคะ อู้ครั้งเดียวผ่าน อ่า
นั่น
เย่สุขภาพต้องตั้งจิตด้วยเพราะว่าต้องมีสมาธิใช่
ใช
อะ
่
ต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่าขอพรเรื่อง เอ่อ
เงินทอง
การงานการงาน
การงาน
เราขอพรเรื่องการงาน ไปไปตรงจุดที่ใกล้ที่สุด อ่านี่การงาน โอ้โห ใกล้ที่สุด เนี่ยอะไรเนี่ยขอพรอะไรสำเร็จผลขนาดนั้น
ไม่ จะบอกว่า สำคัญเลยก็คือสติ
อ๋อ
และความ
เอ๊ะ
ความตั้งสมาธิของเรา
อ๋อแสดงว่าเรามีสมาธิแค่ช่วงหนึ่งไม่เมื่อกี้เป็นการเทสให้ดูว่าเนี่ยถ้าแบบนี้ไม่มีสมาธินะไม่มีสตินะจะโยนไม่ลงแล้วก็ขอพรไม่สำเร็จแต่เมื่อกี้อาจารย์อายตั้งจิตทุกจุดจริงๆเพราะฉะนั้นท่านก็เลยแบบอ่ะปุ๊บขอพรสำเร็จเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูว่าอ่ะระหว่างคนที่ไม่มีสมาธิณตอนนั้นกับมีสมาธิเนี่ยจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
หรอ อ่า อ่า ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวอย่างที่ดีและไม่ดีนะคะ
ใช่ใช่ก็ อ่าก็ถือว่าวันนี้เป็นการรับพลังงานดีๆเช่นเคยนะก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยวันนี้คือเราไปไหว้หลายๆจุดมาแล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็คือธรรมชาติมากๆแล้วก็ มีพลังงานดีเยอะพอสมควรเลยนะที่เรามาวันนี้ก็โอ้ยไหว้แต่ละจุดแล้วแต่ละจุดสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะมาแล้วขนลุกนะคะ
ใช่ อ่าแต่วันนี้ที่เราบอกว่าสำคัญเลยคือการเปิดทางขอพลังงานจากองค์เทพเจ้ามังกรแต่เราจะบอกว่าจริงๆอ่ะหลายๆจุดก็ก็สามารถขอได้เหมือนกันนะแต่ใครมาที่นี่ได้ที่สิงห์บุรีก็ลองดูอ่าใช่เป็น
ใช่ค่ะ
อุทยานเจ้าแม่กวนอิมวัดบุตรดา
วัดบุตรดานะคะ นอกจากที่จะมาไหว้สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ องค์อาจารย์เทียนเล้งนะคะ หรือองค์เทพเจ้ามังกรเนี่ยก็ยังมีจุดขององค์ไท่สวยเอี๊ยะนะคะ ในการแก้ชงนั่นเองนะคะถือว่าครบเลยทีเดียว
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็บางท่านเนี่ยอ่าบางท่านไปไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยจะสังเกตเลยว่าทุกๆพระองค์ทุกๆโพธิสัตว์เนี่ยส่วนมากจะมีฐานจะเป็นมังกรโดยส่วนมากเนี่ยเทพเจ้ามังกรต่างๆเนี่ยท่านจะบริวารของโพธิสัตว์เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ฉะนั้นอ่ะถ้าบางท่านมาไม่ได้จริงๆอย่างน้อยก็ไปที่องค์โพธิสัตว์แล้วขอพรเทพเจ้ามังกร
อืม
ส่วนหนึ่งก็ได้แต่ถ้าท่านใดสะดวกที่จะมาตรงนี้พลังงานดีลองมาดูสักครั้งหนึ่งนะแล้วท่านจะสมหวังอะไรหลายๆเรื่องแล้วรับพลังงานดีไปแน่นอนนะ
และในวันนี้นะคะ อย่าลืมทำตามพวกเราค่ะ ไหว้สักการะเทพเจ้ามังกร เดินดวงมังกรปรับดวงชะตานะคะ ปรับหยินหยางเพื่อเปิดทางดวงชะตาในทุกด้านค่ะ
อ่าใช่และสำหรับเราวันนี้อย่าลืมทำที่เป็นธรรมะอีกเช่นเคยเมื่อเราเดินดวงชะตาของตัวเราแล้วเนี่ยสมดุลในร่างกายเรามีในเรื่องของพลังงานจิตแต่สมดุลที่เรามีให้กับผู้อื่นก็สำคัญเช่นกันไม่ว่าการเมตตาการพูดคุยกับคนอื่นด้วยวาจาที่ดีบางทีเราหงุดหงิดเราร้ายกับผู้อื่นก็ลองดูว่าสมดุลนั้นเกิดขึ้น
อืม
แล้วทำให้เรามีอุปสรรคอะไรบ้าง
อืม
หากเรารู้เช่นนั้นแล้วอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ดวงชะตาที่ดีสำหรับเราและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ให้ปัดออกไปเสียให้พ้นและทุกอย่างจะสมหวังสมบูรณ์แน่นอน ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมทำของพวกเราใน อี พี ถัดๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ